สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านอยู่กับผมป๊อปเป้แป๊บครับ วันนี้มานำเสนอมีดหมอเสนออีกแล้วเว้าไทยก็ไม่ชัด มีดหมอหลวงพ่อพัดทีละเล่มนะครับผม เริ่มจากเล่มแรกครับ เป็นมีดหมอไตรมาสปี66นะครับ เป็นมีดหมอไตรมาสปี66นะครับไตรมาสปี66นะครับ หลวงพ่อพัดวัดให้ด้วนนะครับ เลข59นะครับผม เลข59นะครับ พร้อมกับบัตรรับประกัน1บัตรนะครับผม เล่มนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ เล่มนี้เปิดแบ่งอยู่ที่ 2,150 นะครับผม แล้วก็มาดูเล่มต่อไปครับ เป็นมีดหมอไตรมาสเหมือนกันครับ มีดหมอไตรมาสหลวงพ่อพัดนี่ครับก้นอุดมวลสารครับ นี่ครับเลข59เหมือนกันครับ ชุดพิเศษเลยครับนี่ครับพิเศษตอก2โค้ดเลยครับเล่มนี้ พิเศษตอก2โค้ดนะครับนี่ เล่มนี้อยู่ที่ 2,250 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบเลข59นะครับผมนี่ครับเป็นชุดเป็นคู่ไปเลยครับ นี่ครับทักมาสอบถามเลยนะครับชุดคู่กันเลยครับเลข59เลขสวยครับเลขดีครับ นะครับพร้อมกับบัตรรับประกันอีก1ใบนะครับ มาครับ มาต่อไปดีกว่าครับ อันนี้เป็นมีดออกวัด วาระปกติปี65ครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับปี65นะครับ ดูใบมีดกันครับ ตอกโค้ดพัด101นะครับ นี่ครับผม ตอกโค้ดพัด101นะครับรับประกันแท้ให้นะครับผมนี่ เล่มนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่900 บาทรวมจัดส่งให้นะครับพี่ๆ900 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเล่มนี้ครับ รุ่นนี้เป็นหลวงพ่อพัดรุ่นปาฏิหาริย์100 ปีครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด899 เล่มนะครับปลุกเสกทั้งหมด2วาระนะครับผม ปลุกเสกทั้งหมด2วาระด้วยกันนะครับนี่ครับ จำนวนการจัดสร้าง899 เล่มครับ นี่ครับ ดูครับจะรันน้ำเลขน้ำเบอร์นี่นะครับเลข365นะครับ365หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผม365นะครับผม เล่มนี้ปลุกเสก2วาระครับเปิดแบ่งอยู่ที่850 บาทรวมจัดส่งให้นะครับผม850 บาท รวมจัดส่งให้นะครับ รวมจัดส่งให้นะครับผม 850 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ แล้วก็มาเล่มต่อไปดีกว่าครับ เล่มต่อไปนี่เป็นปี 65 เหมือนกันครับ เล่มเล็กครับ เล่มเล็กปี 65 มีดสาลิกานะครับ 1.5 นิ้วนะครับ นี่ครับ ไม่โฟกัสอีกแล้วเอ้ยเนาะ นะครับผม นี่ครับ เอามาครับ มาช่างมันครับนี่ครับ650 บาทนะครับ รวมส่งให้ครับเล่มเล็กๆกระทัดรัดครับน่ารัก พอดีครับ พอดีใช้นะครับผม หรือว่าจะเป็นมีดไตรมาสเล่มนี้นะครับ อุดมวลสารไม่มีบัตรรับประกันให้นะครับบัตรไม่มีนะครับเล่มนี้ รับประกันแท้เหมือนกันครับ ไปดูมีดด้านในก่อนนะครับ ใบมีดนี่ครับเลข28นะครับตอนแรกผมก็จะแกะว่าจะเก็บไว้เองแล้วเลขวันเกิดผมเลข28แต่เปิดแบ่งให้นะครับไม่มีบัตร ถ้าไม่มีใครสนใจยังไงผมก็เก็บไว้เองครับเล่มนี้ผมเปิดแบ่งที่ 1,550 นะครับไม่มีบัตรนะครับ เล่มนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดมีใครสนใจครับ แล้วก็ฝากตะกรุดหลวงพ่อพัดนะครับตะกรุดคืนจันเพนนะครับ ตะกรุดนี่ครับ จานอักขระโบราณนะครับจานมือครับตะกรุดเนื้อตะกั่วจานมือ อักขระยันโบราณครับผมลงรักปิดทองนะครับ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,999 ดอกนะครับนี่ครับ เลข35395นะครับผมนี่395นะครับมาพร้อมกับลูกสะกดชุดนี้นะครับ850 บาทนะครับใครรับรวมส่งให้นะครับผม แล้วก็ได้มา3ชุดนะครับนี่ เป็นพระขันเขาควายเล็กนะครับ พระขันเขาควายเผือกหลวงพ่อพัดนะครับปีลึกนะครับออกปีลึกครับน่าเก็บอีกน่าสะสมนะครับ พร้อมกับรอยจานหลวงพ่อพัดนะครับนี่ครับ จานหมึกทองหลวงพ่อพัดนะครับ จานยันข้างหลังหลวงพ่อพัดนะครับผม หายากครับสร้างน้อยนะครับเก็บได้ก็เก็บนะครับผม เล่มนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่550นะครับพี่ๆฝากด้วยละกันครับ ยังไงวันนี้ขอให้พี่ๆวันหนึ่งสิ้นเดือนออกขอให้พี่รับเงินเดือนกันทั่วหน้านะครับผม ยังไงขอให้พี่ๆที่เข้ามาชมคลิปเฮงๆรวยๆนะครับผม ยังไงวันนี้ผมป๊อปปี้แป๊บขอตัวสวัสดีก่อนนะครับกราบมือลาสวัสดีก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม